มันมันเฮ้ยพี่ชิกูมึง โอเคเฮ้ยมานี่มึงมาแล้วมึงมาแล้ว มีเทียนให้ด้วยมีเทียนให้ด้วยทัพพง
โอเค
เขาแถมเทียนให้ด้วย
เทียนนี้เหรอ
เออเทียนอีกแล้ว
เทียนเช่นเคย
ใช่ใช่แล้วเสียงอะไรวะ นี่นะ
เดินเหรอ
เดี๋ยวกูเปิดเสียงดีกว่าอ่ะสักสี่
ไหนๆก็แค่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 
อุ้ย พวกมึงติดหนี้พวกกู
อุ้ยภาษาไทย
กูรู้ว่ามึงใช้หนี้ ให้พวกกูอะไรอ่ะติดหนี้กับหนี้มัน <laughs> อ๋อหีบหายอันอันแรกอ๋อหีบหาย ติดหนี้ให้พวกกูไม่ได้ ถ้างั้นพวกมึงต้องเข้าไปโรงพยาบาลร้างที่มีข่าวลือว่ามีศพหลงเหลืออยู่ในโรงพยาบาล
ติดนี้
ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเอาศพนั้นเพราะที่นั่นมันเฮี้ยนมาก พวกมึงต้องถ่ายภาพศพนั้นให้พวกกู ไม่งั้นพวกมึง จะไม่มีทางอยู่แน่อะไรครับเนี่ย
เขาบอกให้ถ่ายรูปแล้วมีแค่เทียน
ใช่มึงจะถ่ายยังไงมึงไม่เอากล้องมาให้กูแล้วมึงจะให้กูถ่ายรูปทำไม กดอะไรเปิดประตูเนี่ย
เปิดประตูไง
ต้องหากุญแจแหละ
อ๋อนี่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 
บี ไอเชี่ยกดอะไร
กด กดกรอ่ะกรประตู
กดกูก็กดหลายรอบมากกูกดไม่ได้อ๋อต้องเอาเทียนออกก่อนโอเค
เออ
จำได้แล้วจำได้แล้ว โอ้คันโยก สับแม่งเลยไฟติดโอเค
กูไฟติด
เยี่ยม
เฮ้ยเช
ไม่ต้องไม่ต้องใช้ละเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเปิดอ่ะ
กูจะไปรู้ไหมล่ะประตูไง โอ้บีล็อบบี้
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ ล็อบบี้เหรอ
โอ้นี่เปิดได้ มันสนิมหมดเลยอ่ะเอ้ยนี่กุญแจอ่ะเนี่ย
อ่ะ
<laughs> นี่กุญแจเหรอ
โอ้
<laughs> บี
ตัวอะไรดำๆกอลัมน์อีกแล้วเหรอมาทุกเรื่องเลยนะ
กูไม่ชอบเลยกูไม่ชอบเลยกูชอบอะไรแบบนี้เลย
มึงเนี่ย
ไอ้เชี่ยนี่
เจอกอลัมน์ทุกแมป
แม่งมาแบบไม่รู้ไม่รู้เรื่องอีกแล้วนี่นี่สีขาวสีขาว
ตัวสีเขียวอ๋อ
น่าใช่ มีสีเขียวด้วยไง แล้วอันนั้นก็เป็นสีทอง โอเคอาจจะต้องหาหาทุกอย่างที่เป็นกุญแจ เปิดไม่ได้
จำไม่ได้
อ๋อกูลืมเอาเทียนออกโอเค
ล็อกเกอร์เปิดได้ไหมวะ
โอ้ my god
อ๋อ
รูเจาะอีกแล้วบิ มันเจาะรูอีกแล้ว
กูรูแตก ไปไป
มึงเจาะทำไมวะกูงงว่ะ อ่ะโอเค ประตูเปิดอย่างงี้กูว่าไม่ดีละ พี่อะไร
ตัวอะไรมันหอน
อะไร ใช่มันหอนทำไม
ไปหมาบ้านกู
แล้วเสียงอะไรวะรำคาญว่ะ
แต่ก็แก๊กก็แก๊กใช่ไหม
ไอ้แต๊ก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 เออ
เออ
เชี่ยนี่ กินครีโอเคไปห้องนี้วะบิ
ห้องนี้ไม่เข้าเลยนะไอ้กล้อง
ไหนเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เข้าเร็วเหรอ
อ๋ออาจจะยังไม่เข้าโอเคน่ายังโอเคยัง ห้องน้ำนี่ กูเปิดเช็คทุกห้องเลยแล้วกัน
ไปเจอกอลัมน์
เช็คทุกห้องเลยแล้วกันกูว่าต้องเจอ
ไม่มี
เรียนแบบ Home Sweet Home มาหนึ่งทีไป จัดไปจัดไป
<laughs>
ไม่มีไม่มี
อะไรวะ
มีแค่รอยเลือด แต่มันแต่มันใส่
เมนเนี่ย
sound effect พี่
ไอ้กล้อง
มันมีข้างหลังไอ้เหี้ย
คอลัมน์ไอ้เหี้ย
กวนส้นตีนไอ้เหี้ยนี่กวนส้นตีน
ไม่อยู่แต่ในห้องน้ำแต่ดักหน้าห้องน้ำเหรอ
เออ ไป ไหนมันมีศพอยู่ที่นี่เหรอโอ้ พี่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 ไอพี่ต้องหนีเหรอ
เฮ้ย
เอ้า
อะไรอ่ะ
เอาไอ้เอ้า คานมาแล้วก็หายไอ้เหี้ยคานอย่างกับสไปเดอร์แมนปีเตอร์ปาร์เกอร์
เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ย
เพื่อ อย่างกับไต่ตึก เอาละอันนี้แหละ หลังประตูนี้ และ sound effect มันก็ไม่มีด้วยนะ คานมาแบบโง่ๆเลย ไม่ต้องมึงไม่ต้องถือเทียนก็ได้มั้งพี่สว่างขนาดนี้
โอ้ โอเค
เชี่ยเอ้ย โรงอาหาร
โรงอาหาร
อืม มึงมาเร็วๆดี เจอพร้อมกัน
เออเราต้องสำรวจไปทั่วดิวะ
อ๋ออันนี้ล็อก
เอ้า ไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิต้องหากุญแจอันนี้นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
นำดีเฮียเดี๋ยวมันดัก แม่งดักกู
อู้
ได้
ว้าว อีกหลายห้องเลยว่ะ
เราเข้ามาข้างในแล้ว
มีแดง มีแดงตรงนู้นด้วยอ่ะ ข้างในมันก็ไม่มีอะไรอ่ะห้องผู้ป่วย อันนี้ก็ล็อก เชี่ยอะไรวะเฮ้ยพี่บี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 
เออ ไหนอะไรอุ้ย
มึงดูอะไรดิมึงดูอะไรดิ
คอลัมน์
นอนหาแม่งตื่น
ไอ้เฮียแล้วมึงเปิดทำแม่มึงไอ้ตกใจ
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
อะไร
ไอ้เหี้ยปีเตอร์ปาร์เกอร์
สไปเดอร์แมนปีเตอร์ปาร์เกอร์
ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ย
อะไรของมึงนักหนาวะฮะไอเวน โอเคไม่มี
โอ้ห้องน้ำคนแก่
คานออกมาจากห้องน้ำเฉย เอาละเอาละไหนศพศพศพอยู่ไหนกูอยากจะถ่ายรูปแล้วตอนเนี้ย กล้องยังไม่มีเลย
มีแค่เทียน
เชี่ย
<laughs> มีแค่เทียน โอ้ยกล้องเหมือนข้างบนจะลง
โอ้บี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 ฟิลนิ่ง เอาล่ะได้เป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์อีกตัวแล้ว
อุ้ย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจะได้เป็นสไปเดอร์แมนละ
ไหน สำรวจก่อนเหรอ
โอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสำรวจกันดีกว่า
เออเราสำรวจ
โอ้โหแล้วประตูหนาขนาดนี้ปิดทีนึง ระเบิดเลยนะ
ไอ้เหี้ย
โอ
โอ้
้ เหมือนจะเป็นห้องน้ำ ปะไม่ใช่ดิห้องห้องนอน
something wrong ไม่ห้องห้องห้องพิเศษห้องพิเศษเออ
โอ้ ล็อกสนิมด้วย
โอ้นกสนิมตี้คือ
อืม อันนี้น่าจะเปิดไม่ได้ปะ อ้าวโอเคถูก ไปเถอะได้เวลาเป็น
ต้องไต่ท่อ
สไปเดอร์แมน
ต้องมี something ในท่อแน่ไอ้กล้อง
เพื่อนบ้านที่แสนดี ฮึบกูว่าอย่างนั้นอ่ะ
<laughs>
อย่านะ เอาล่ะล่วงหนึ่งสองสามอ้าวไม่ล่วงด้วยโอเค
แหมไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วง
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
ร้องหาแม่มึงเหรอ เขาร้องไห้บีเขาร้องไห้ เสียงซ้ายมือ
ผมฟังคุณไปแยกเสียง
ไอ้กูว่าแล้วมันต้องพังไอ้เหี้ย พังหาแม่นี่กุญแจสนิมไง บาวคลี
สวย
กุญแจขี้
จะมาอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงออกมาแล้ว
อ๋อโรงอาหาร
บิ เสียงร้องตามมาเหรอ ไหนอะไหนมึงอะไหนอะเสียงร้องอะฮะไหน ไหนไหนไหนเอ๊ะ บีเราต้องกลับปะ
อยู่ในห้องนี้แน่เลยกล้อง
นี่นี่นี่เออเนี่ยเนี่ย
ห้องพิเศษอ่ะ
นั่นดิก็ไข่ไปเลยแล้วกัน เสียงร้องหายไปแล้ว
เอ้า
โอ้สีทอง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 
ดอกนี่ดอกกูเหรอ
อย่านะ บีกูว่าขายกลับ
<laughs>
เฮ้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ยนี่นี่แล้วกลับมาทางนี้ต่อโอเค
สีทองใครไหนอ่ะ
นี่ไงประตูข้างหน้าเนี่ย จำได้จำได้อยู่จำได้อยู่อ้าวอ้าวมาดิมาดิมึงมาดิปีเตอร์ปาร์เกอร์ไอเวน ตายมาเลยตายมาเลยโอเคไม่มี มันคือเสียงไฟเหรอที่ก็พริบเนี่ย ไอ้ชี้เนี่ยเสียงน่ารำคาญอะ
เอออาจจะใช่นะ เออใช่ใช่เสียงไฟ มาแกะแกะแกะ
เปิดไปเล ยว้าว
โอ้
มึงเอาเอว
กล้อง กอลัมน์ <laughs> เออ
เชี่ยกูเกลียดเกมเหี้ยแบบนี้มากเลยว่ะ
<laughs>
มาไม่ทันตั้งตัวเออห้องผ่าตัดวะ ไหนอะศพไหนไม่เห็นมีเลยขี้โม้ว่ะเจ้านี่เอ้ย
โอ้
นี่สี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 นี่มึงดูยังไงเป็นสีเขียว
แอร์เขียว ดูไกลๆมันสีเขียว
สีฟ้าปะเฮ้ยมันก็เหมือนสีเขียวเอ้ยโอ้ตากูบอดสีเหมือนกันว่ะ
แต่ตากูบอดสี <laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ย สีเขียวสีเขียวน่าจะเป็นสีเขียว เฮ้ยสีเขียวก็นี่ไง
เออ
เฮ้ยนี่สีฟ้า เข้าไปสีเขียว
เอออาจจะเป็นสีฟ้า
เอ้า เออน่าจะเป็นสีฟ้าละ อะไรวะ
เตตาของบอดสีจริงแล้วล่ะ ลาก่อนลูกตา
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรนะ
โอเค รับยา
โอ้แล้วมึงให้กูเข้ามาทำเหี้ยอะไร
นี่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 ซอกซอกซอยซอกซอยอ่า
โอ้ กูรับเหรอ
อืมแล้วก็ซิกแซก ไม่มีอะไรนะอย่านะ เปิดไม่ได้โอ้โอ้เปิดได้เปิดได้ ดูข้างหลังก่อน โอ้นี่ไงบีสีฟ้าไอ้ควายตาไม่บอดสี เฮียเฮีย พี่ ไอ้ควายเอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
ช้า เราตาไม่บอดสีเราเราถูกแต่โอเค เราถูกเราถูก
มือสั่น <laughs> มือสั่น
เอ้านี่พลิกล็อก
โอเค
เอ้าแต่ต้องไปเอานู้นอ่ะ
จะมีอะไรในนั้นวะ
มันจะมีกุญแจสีแดง
พวกกุญแจ
ใช่ปะ
เนี่ยกูว่าละ
กลัวแน่นี่ไง
ยังไงเย้
โคตรดีมันมันเฮ้ยพี่ชิกูมึง
ไอ้ก้อง
พี่เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันสั่นมันสั่นออกมาเลย
ไอ้สัตว์ ตัวแรกกูกู
ทำไมมันเลือกมึงอ่ะ
กูเดินมาตัวแรกไอ้สังเกตเอ้ยเตียงมีอะไรแปลกๆวะไอ้เหี้ยเป็นดำๆนอนอยู่และไอ้เหี้ยนี่เดินมาอีกโอ้โห โคตรเหี้ย มึงจะมาเหี้ยซับซ้อนอะไรขนาดนั้น
มันเลือกมึงว่ะ มันตรงไปหามึงเลยว่ะเอ้
ไอ้เอ้ยเจอคนที่ใช่เจอคนที่โดน
ย
เช็ดเค แล้วไปทางไหนวะสีแดงนี่ไหม ถูกใช่ไหม
กลับในซอกใช่ไหมซอกหลืบ
โอเคนี่ไงนี่ไง เปิดไป โอ้โหนี่แหละนี่น่าจะเป็นห้องนั่นแหละที่มีศพอยู่ นั่นไงพี่
นั่นสินะ
นั่นไง
โอ้ ใหญ่มาก
ไปดิ
ไอ้กล้องใครเข้ามา
ไหน ไม่มี
กด อี เอส ซี
โอ้โห ว้าวแล้วรีบเล่นเถอะมันไม่เป็นไรหรอก
ไอ้ เออรีบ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 เดินเดี๋ยวมันจะออกไป
มันน่าจะเป็น ปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่โดนใยแมงมุมตัวเองรัด กูได้เอ้ากูได้กล้องเอ้าเอ้ากูมาอยู่กับใครเอ้า
เฮ้ย เอ้า เอ้า เอ้า
เอ้าไอ้เชี่ยนี่พวกนี้มึงพูดเป็นใคร ฮัลโหล เอ้านี่พี่ศพอยู่นี่พี่
เอ้า เอ้า ไอ้กล้องมึงหายไอ้กล้องมึงหายไปไหน
เป็น jump scare ที่กูไม่ตกใจกูมาโดน jump scare ไง แล้วมันก็มากับกูแล้ว
เอ้ากูวาร์ปมานี่เอ้า
เป็น jump scare ที่กูไม่ตกใจมากเอาจบแล้ว
เอ้าไอ้จบอ่ะ
เอาเอาเอา
ฮะ
เออเออ
What
เจอแค่ศพแล้วก็จบเลยอ่ะ เจ๋งอ่ะ
อ่ะ
แล้วแล้วแล้วกูมันได้จ่ายหนี้ไหม เอา
ไม่รู้สิแล้วมึงเข้ามาทำไมเนี่ยนะ
เออแล้วมึงเป็นอะไรกันเนี่ย อ๋อมันน่าจะเป็นฉากจบที่มันมาออกันอยู่ตรงนั้นปะ
<laughs> อาจจะใช่นะพวกนี้เลยมาออกันเนี่ย
เออ ว่าแต่แค่นี้นะ
ก็คงแค่นี้แหละ